เล่นอีกกันนะครับเดี๋ยวผมแพ้ไปนัดหนึ่งแล้วนะเพราะผมไม่ได้เปิดคลิป ถ้าเปิดคลิปเนี่ยผมจะชนะแน่นอนภารกิจของเรานั่นก็คือทำค่ะทำยิงประตูแล้วก็ได้แชมป์นะครับ ใครที่ยิงประตูได้มากที่สุดจะได้ถือแชมป์ <coughs> เดาว่าเป็นมาไทเดอริตนะ กับตันตอนนี้ผมจะตั้งเป็นบูโน่แต่ลืม ถูกปะบูโน่เฟอร์นันเดส เออใช่เดอริตเป็นกัปตันทีม อุ้ยกดผิดชีวิตเปลี่ยนโอ้ย อ่ะโอ้โหแพ้ ฮะ ได้เวลาเปิดโปรนะทุกคน ถ้าเราแพ้คือเราตกรอบเลย แล้วเพชรที่ผมแลกมาตอนนี้ก็เหลือสี่สิบ ลงทุนไปเพื่ออะไรเนี่ย ตอนนี้ก็จะตัดบอลสวย ดีโล หืมต้องให้กูอุกาเต้ตัดอีกแล้วเออ มาร์ติเนสลูกชอ ฮอลุนพักบอลสวย สวยเลย โอ้ย อุ้ยโอ้โห เนี่ยมันเจอลิเวอร์พูลแล้วมันต้องโดนยิงนำก่อนโอ้ย ไม่ปวดหัวเลยว่ะ แล้วมันติดหนีนะ ทำอะไรอ่ะปล่อยให้มีช่องอ่ะ โอ้โหแล้วเดียโลเล่นไม่ดีเลย เดียโลลงไป เราได้ฟาว โน่ เอ้ยสวย แต่มันมันไม่ได้ว่ะ ขอโทษทีว่ะ ขอโทษทีฟานไดผมยิงคมเกิน เฮ้ยเซฟทำไม เอาเว้ยเอาใหม่เอาใหม่ เอาตัวสูงๆอย่างลาสมุดห้อยรุ่น มันละอุย อาใช้เดลิทเอาหน่อย โหโดนอ๋อ โขกสวยเลยเมนู ในเกมเล่นเก่ง ในชีวิตจริงนี่ก็เล่นเก่ง ฤดูกาลนี้เจ็บไปหน่อยเอ้ย ยังได้อุกาเต้ แล็กฟอร์ด ฟอร์ดปันคมคมเอ้ย ปันออกทำเพื่อ ติดบล็อกมันใช้มาใช้เดลิท ขึ้นโคกเออหือตรงตัวอีก มันละอุ้ยสวยอุ้ย ฟาว แมนยูได้ เยลโล่สวยเลย กว่าจะรู้เอนโด ไม่ได้ก็โซซัดเองโอ้ยไปไหนนี่อามัดอเล็กซานเดอร์อาร์โน อาริสเตอร์เนโกโจตา เฮ้ยเฮ้ย ยังง่ายเกิน อุ้ยโอนาน่านี่มันจะเหนียวบ้างไหมเนี่ย อุ้ยไปยินดีลงมาเล่นดิไม่ชอบโอนาน่า โอ้โหแล้วมันไปยืนห่างตัว คือมันแบบจะเข้าบอลอย่างเดียวมันไม่มันไม่ดูคนน่ะ ไปลุ้นไปเองไปเองไม่ต้องส่งหรอก ขอค่อยขอให้ตีไข่แตกก็ได้ก็พอ ตีไข่แตกโอ้ยเอ้ย เอ้ยแล็กฟอร์ด ปั่นชนคานซ้ำอีกทีก็หนึ่งสู้ตีไข่แตกได้ ปั่นชนคานนี่ไงเนี่ย ถ้าไม่มีอีริกเซนก็ไม่ไหว อุ้ย อือหือ <coughs> ไม่มีอีริกเซนก็ไม่ไหวนะทุกคนอีริกเซนนี่มันจ่ายซ้ายจ่ายขวาได้ มานูเอลอูกาเต มานูเอลกูกาเต อีริกเซน จับมา อามัด อามัดฝากบอลไปอีริกเซน อุ้ยจ่ายเกือบสวย มักอลิสเตอร์ แล้วเมนูจิ้มบอลสวยอ่ะ โหทำออกเอง มาอยู่ โอ้ยเปิดบอลโค้งจัดอ่ะ โอ้ย เฮ้ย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 โหแล้วไม่เข้าบอลเรา ปล่อยให้เขาเล่นโอ้โห อึบ มาร์ติเนสบุโน่ ฮอยลุนสวยเลย แหวกกลางสวยเลย แล้วยิงยิงไอ้งู ย ยิงออกทำเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ย โอกาสจบหลายครั้งแล้วแต่ยิงไม่ได้ก็เปลี่ยนออกแม่งเลยก็แล้วกัน เออเลยสวย เอาหอยรุ่นเอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โหทีเมื่อกี้หนีได้ทีนี้ก็ ว้าวุ่นนะดิ โอ้ยชักช้าว่ะ ไม่เหมือนซักเซ่ โอ้ในชื่ออย่าเพขอร้อง สับ โอ้ย อะไรเนี่ย เธอดิสวยเลย จ่ายมั่วทำไมชมอยู่ มาเนี่ย โอ้โห แล้วเมื่อไหร่จะโดนเปลี่ยนออกเงี้ย เออสักซี่ลงมา ยิงเส้น อึบ
แล้วเก็บแล้ว
พลิกสวยยิงเองติดติดแล้วซ้ำอีกทีตีเสมอ <coughs> คริสเตียนเอริกเซน เออ
มีอะไร
ยิงติดบล็อก เลี้ยงไปซ้ำอีกทีก็อลิสันเสียไปได้วาย ลุยส์ดิอาส ต้องเปลี่ยนตัวแรงเยอะลงมา เอริกเซนจิ้มบอลสวยเลย บัตไทเดลิตสวย
อะไร เก็บตรงไหน
เห็นซักเซ่วิ่งไหม เห็นแล้วแทงเลยก็แล้วกัน อุ้ยหมดเวลาก่อน น่าจะส่งคาร์โชลงมา กาวินบีช
ลงไปหน่อยพี่โอ โอ้
ตัวซักเซ่ เดี๋ยวฟันได้ หนี ได้มาพุ่มมาอยู่ เอเลียส เยลโล่สวยเลย ล็อกมาแล้ว ปั่นเอง โอ้ยอย่าโดนสวนเด้อขอร้องนะมอเตอร์สะเออเดลิดเดลิดนี่มันแข็งว่ะ จ่ายมั่วไปหน่อยวะ อืมเซ็กซี่ ตีเส้นโดนจิ้มแล้วสวย แทงมาบูโน่ บูโน่ หักหลอก ปันติดบล็อกอีกเฮอ
ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ไม่ว่ายังไงผมก็กังวลอยู่ดี
โหจบร้อยห้านาทีเลย
นี่เหมือนกับซองขีดเส้นเลย และผมบอกได้เลยว่ามันน่าขยะแขยงสุดๆเนื้อไม่มีความสมบูรณ์เลยเห็นแล้วเนื้อริบอายแต่ละส่วนมันแยกออกจากกัน อาจเป็นเพราะขั้นตอนการทำให้เนื้อนุ่มด้วยเครื่องจักรก็ได้ แต่ที่จะบอกคือผมไม่ประหลาดใจเลยที่มันราคาแค่หนึ่งดอลลาร์ข้อดีอย่างเดียวที่เจอคือเนื้อนุ่มมากๆ สุดๆเลย เวลาทำอาหารขั้นตอนแรกคือเช็ดให้เนื้อทั้งสองด้านแห้งก่อนให้ตายสิมันแตกเป็นเสียงๆแล้วสเต็กนี่ราคาแค่ดอลลาร์เดียวทำให้ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วว่าจะเป็นยังไงในตอนที่จ่ายค่าสเต็กหนึ่งหมื่นดอลลาร์ผมจะปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยป่นสดเล็กน้อยกลับอีกด้านและทำเหมือนเดิมผมจะเริ่มด้วยใส่น้ำมันลงกระทะก่อนและเนื่องจากเนื้อสเต็กยุ่ยแล้วผมจะใช้ตะหลิวตักลงในกระทะแล้วกัน
บูโน่สวน
ชิ้นนี้เป็นเนื้อริบอายได้ยังไงเนี่ย
สวน โดยจัวชัว
แล้วก็ใส่ลงไปเลยส่วนที่ยากของการทำสเต็กที่มีลักษณะนี้คือเรื่องของเวลาที่จำกัดการทำให้เนื้อด้านนอกสุกแต่เนื้อทั้งหมดไม่สุกจนเกินไป
ซักซี่ เอ้ย เอ้ย สวยได้ฟาว
เนื้อด้านแม้ว่าด้านนอกจะยังไม่สุกสมบูรณ์แบบก็ตามด้านนอกบางส่วนสุกดีแล้วแต่ที่ผมตื่นเต้นที่สุดคือมันส่งกลิ่นหอมฉุยเลยทีเดียว
เยลโลสวย
กลิ่นน้ำมันฝรั่งหายไปหมดแล้วอย่างนี้เนื้อสเต็กสุกได้ที่
มาลาอุย บูโน่
แต่มันยังไม่จบแค่นี้นะเนื้อสุกเกินไปยังฉันฆ่าไปเลย
มาลาอุยโดนจิ้มยังได้
ไม่อยากกินเนื้อสเต็กที่สุกแบบนี้ต้องสุก
เปิดมา
นี้ต้องมาดูเรื่องรสชาติกัน อร่อยไหม ไม่แย่นะไม่ว่าจะยังไงสเต็กดอลลาร์เดียวนี้อาจเป็น
โหจุดโทษเลย
กันเลย
งงเลยทีนี้ไก่ตาแตกเอ้ย
หมด ที่เหลือเดี๋ยวเราไปหาสเต็กสิบดอลลาร์กันครับเดี๋ยวเราจะไปทำสเต็กสิบดอลลาร์กันในวอลมาร์ท
ไม่ไปยินดีเซฟจุดโทษว่ะ
ต่อไปนี้ถ้าผมจะต้องมาหาในวอลมาร์ทงั้นผมจะรีบทำให้เสร็จเร็วที่สุดละกัน
โอ้ยชนคาน
มาเลยครับอย่างแรกไปหาเนื้อสเต็กก่อนที่ต้องทำคือหาเนื้อ
อีริกเซน
ใกล้เคียงสิบดอลลาร์เนื้อริบอาย
อีริกเซน
เจเจกับ
เออ
มาต่อ เดี๋ยวมาม่าจะ
เอลเลียต
ดัดนิสัยลีโอเยอะนะ
เจเจกับไมกี้
หา
ต้องดัดนิสัยเธอเยอะต้องส่งเธอไปเรียนโรงเรียนประจำ
เอเลียตยิงชนคาน
ออโต้ ออโต้เปลี่ยนเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวจะเอามาใส่
โจชัวซักเซ่
แก้เสื้อออกนะ
อาม่าของหนูกินกับอะไรอ่ะ
แก้เสื้อออก
มาม่าเดี๋ยวโจ้ก็อาบน้ำแล้วไม่ใช่เหรอ
มาใส่กางเกง เออแก้เสื้อออกเปลี่ยนก่อน
เฟเดริโก เชียซา
อย่าให้หมาม่าพูดเยอะนะหมาม่าเหนื่อยนะ
เฮ้ยไปยินดียิงว่ะ
แต่ถ้าจะอาบน้ำก็ต้องใส่เสื้อเดิม
เฮ้ย ไปยินด
ใส่เลยนะ
ี ไปยินดี
มันไม่น่ากลัวเลยสักนิดที่นี่มีอะไรอีกบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งกินข้าวสองคน
เสียไม่ได้นะโมตัสสะ
สำรวจอีกนิดหน่อยดีกว่า ก็มันเหมือนจะไม่มีผีสิงนะเพราะงั้นฉันว่าวันนี้พอแค่นี้ดีกว่
ลุยส์ดิอาร์
ทำไมต้องมี
เออเซฟสวย อืมอืมอ่ะอือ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 อ่ะ โอ้สวยมาก โอ้จบแล้ว บ๊ายบาย